สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา7-Eleven
ขยับไปดูโตโยต้ากันบ้างนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเพลี่ยงพล้ำทีเดียวให้กับคู่แข่งค่ายรถยนต์ไฟฟ้าหลาย ๆ ค่าย และไม่ใช่แค่ในด้านยอดขายคุณผู้ชมแต่ในด้านของแบรนด์ loyalty หรือว่าความจงรักภักดีต่อแบรนด์ด้วยค่ะ จากข้อมูลของ Automotive News ในโตโยบอกนะคะว่าโตโยต้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในระดับบนอีกต่อไปแล้ว เมื่อพูดถึงความจงรักภักดีในแบรนด์ในสหรัฐ คือมันร่วงลงสู่ลำดับที่ 7 ทีเดียวค่ะใน S&P Global Mobility Study คุณทอมลิบบี้ที่เป็นนักวิเคราะห์เขาบอกว่าปกติแล้วโตโยต้าจะเคียงบ่าเคียงไหล่อยู่กับ Ford และก็เชฟโรเลตนะคะ แต่ว่าในการจัดอันดับครั้งล่าสุด ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นกลับต้องสั่นคลอน เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนไปเลือกใช้ Tesla สัดส่วนของลูกค้าที่ย้ายจากโตโยต้าไป Tesla เพิ่มขึ้นถึง 2.1 คะแนน สูงขึ้นร้อยละ 5 จากปีก่อนหน้าค่ะ
คือเมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์กระแสหลักในสหรัฐแล้วเนี่ยฟอร์ดก็มีสัดส่วนความภักดีในแบรนด์ร้อยละ 59.5 ในช่วงมกราถึงเมษายนเนี่ยตามมาด้วยเชฟโรเลตค่ะที่ร้อยละ 57.1 แล้วก็ต่อด้วยซูบารุนิสสันเกียร์แล้วก็ฮุนไดขณะที่โตโยต้าคุณผู้ชมมีสัดส่วนความภักดีในแบรนด์ร้อยละ 52.3 ซึ่งมันลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนอยู่ที่ 5.7 คะแนนเลยทีเดียว
ค่ะ
ในหมวดรถยนต์หรู Tesla ก็ติดอันดับสูงสุดของตารางอีกครั้งนะคะด้วยสัดส่วนร้อยละ 68 มากกว่า BMW ที่ตามมาในอันดับ 2 18.8 คะแนน และก็ตามมาด้วย Mercedes-Benz Lexus นะคะโดย Tesla เป็นแบรนด์เดียวในการศึกษาที่ได้คะแนนความภักดีในแบรนด์มากกว่าร้อยละ 50 ค่ะนอกจากนี้ Tesla ยังเป็นแบรนด์เดียวในสหรัฐด้วยที่ลูกค้าเพิ่มขึ้นมากกว่าจำนวนลูกค้าที่เสียไปทั้งที่ไม่ได้เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่เลยตั้งแต่ปี 2020 หลังเปิดตัวโมเดล Y นั่นเองโอ้ยโตโยต้ายังไหวใช่ไหม
ค่ะ
ไหวไหมน้อง
โอ้ยแต่ลำบากเหมือนกันนะ คือลูกค้าที่รักตัวเองจงรักภักดีมันน้อยลงนะคะแนนก็ปันใจไปให้คนอื่นเยอะขึ้นนะคะ ก็เอาใจช่วยค่ะสำหรับทุกๆค่ายรถยนต์เลยนะคะตลาดโลกในขณะนี้ที่แข่งขันกันสูงทีเดียว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ